อยากบอกว่าฮักฮักเจ้าเบิดใจจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายพร้อมสิเปย์เงินทองรถ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ ได้มี FC ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามาค่ะ นั่นก็คือคุณแอนดี้กัญญาวงศ์ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงลูกใภ้อีแม่ค่ะ ก็ร้องโดยน้องเท่จำปาสักนะคะ featuring กับน้องอาหลีจากเด Crazy ค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆ อะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องเจ้ากอล์ฟ Official ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ ใส่แว่นทั้งสองหนุ่มเลย ขอใส่มั่งนะ
ที่สี่
เท่
อลีจังเด
อาลีจักเด
น้อง
ว้าว
น้องมีแฟนแล้วบ่คือเป็นตาฮักแท้นอ มีแล้วบ่คนดูแล อ้ายก็มีแต่พ่อแม่ บ่เคยพ้อฮักแท้ ก็เลยยังบ่มีแฟน
ก็เธอช่างงามวิไลบาดใจแต่ไม่ขวัญตา
ว้าว
เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมเธอถึงโสภา เธอทำให้ใจละลายทำเอาพี่ขาวแทบซา ครั้งแรกเธอเดินผ่านมานึกว่านางฟ้าตกจากสวรรค์ หรืออาจเป็นพรหมลิขิตขีดเขียนให้มาเจอคนนี้ ถ้าหากได้เธอเป็นแฟนควงแขนมันโคตรจะดี จะให้ผมทำอย่างไรถึงจะได้เธอเป็น baby อยากได้อะไรก็ยอมพร้อมเปย์ให้เธอคนดี ช่วยบอกผมสักวิธีที่ผมจะมัดใจเธอ อ้อ
อยากบอกว่าฮักฮักเจ้าเบิดใจจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายพร้อมสิเปย์เงินทองรถขี่สร้อยแหวนเว้าเป็นแฟนอ้ายอยากได้เจ้ มาเป็นลูกใภ้อีแม่ โอ้ โอ้มาเป็นลูกใภ้อีแม่ น้อง สิเป็นไปได้บ่ สิบอกอีแม่ไปขอ สิให้อีพ่อไปถามไถ่ พ่อแม่น้องสิว่าจั่งใด มาเป็นลูกใภ้ ของพ่อกับแม่อ้ายซะน้อ
ก็เธอทั้งงามวิไลบาดใจจังไม่ขวัญตา เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมเธอถึงโสภา เธอทำให้ใจละลายทำเอาพี่ขาวแทบซา ครั้งแรกเธอเดินผ่านมานึกว่านางฟ้าตกจากสวรรค์ หรืออาจเป็นพรหมลิขิตขีดเขียนให้มาเจอคนนี้ ถ้าหากได้เธอเป็นแฟนควงแขนมันโคตรจะดี จะให้ผมทำอย่างไรถึงจะได้เธอเป็น baby อยากได้อะไรก็ยอมพร้อมเปย์ให้เธอคนดี ช่วยบอกผมสักวิธีที่ผมจะมัดใจเธอ อ้อ
อยากบอกว่าฮักเจ้าเบิดใจจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายพร้อมสิเปย์เงินทองรถขี่สร้อยแหวนเว้าเป็นแฟน อ้ายอยากได้เจ้ามาเป็นลูกใภ้อีแม่เจ้าเบิดใจจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายพร้อมสิเปย์เงินทองรถขี่สร้อยแหวนเว้าเป็นแฟนอ้ายอยากได้เจ้ามาเป็นลูกใภ้อีแม่ โอ้ โอ้มาเป็นลูกใภ้อีแม่
โอ้ยนี่นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงลูกใภ้อีแม่ค่ะโอ้โหเพลงนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเพราะดนตรีเพราะมากๆโยกตามมันๆเลยค่ะนักร้องของเราทั้งสองคนนะคะเสียงดีสุดยอดมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะน้องเท่ของเรานะคะเสียงดีเสียงเพราะนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะน้องอาหลีจักเดก็แรปได้สุดยอดเลยค่ะทั้งร้องทั้งแรปผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะโอ้โหเพลงนี้นะคะเสียดายเขาไม่มีนางเอก MV มาให้เราดูนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะดูสองหนุ่มไปก่อนก็แล้วกันค่ะนี่นะคะมีก็ใส่ prop ตามด้วยเนาะเขาใส่แว่นตากันแดดแว่นดำเนี่ยเราก็ใส่มั่งดูซิเป็นไงดูโอเคแล้วเนาะนะคะก็ หลงรักเจ้าแล้วอะทำยังไงอะฮักเจ้าจนหมดใจเลยเนี่ยเจ้าอยากได้อะไรอ้ายก็พร้อมจะเปย์นะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองรถขี่สร้อยแหวน อะไรก็พร้อมจะให้เจ้าได้หมดเลย ไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยมีแฟนแล้วหรือยังเนาะถ้ายังไม่มีเนี่ยอยากจะให้พ่อแม่เนี่ยไปขอมาให้มาเป็นลูกใภ้อีแม่เลยนะ ก็อ้ายก็รักจริงหวังแต่งแล้วเนาะก็เจ้าเนี่ยช่างสวยงามจริง ๆ เลยคิดว่านางฟ้าเนี่ยตกมาจากสวรรค์ซะด้วยซ้ำอยากได้มาควงแขนอยากได้มาเป็นแฟนนะ จะเป็นไปได้ไหมเนาะอ้ายเนี่ยก็ไม่มีแฟนนะมีแต่พ่อแม่นี่แหละจะอยากให้เจ้าเนี่ยมาเป็นลูกใภ้อีแม่นะ โอ้โห เป็นเพลงที่จีบกันแบบตะมุตะมิมากๆเลยค่ะ จีบกันออกนอกหน้านอกตาจริง ๆ เลยนะคะ ก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆโยกตามมันๆเลยค่ะ ก็ ใครล่ะคะทำบีทให้ทำให้จังหวะมันๆแบบนี้ก็เจ้ากอล์ฟไงล่ะคะ ไม่ทำให้ FC ผิดหวังเลยจริง ๆ ค่ะ เพลงนี้นะก็ฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะเพลงของลาวนะคะเขาจะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะ โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ ๆ ออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องเจ้ากอล์ฟ Official ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนดี้มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ bye bye โชคดี
อยากบอกว่าฮักฮักเจ้าเบิดใจจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายพร้อมสิเปย์เงินทองรถขี่สร้อยแหวนเว้าเป็นแปนอ้ายอยากได้เจ้ามาเป็นลูกใภ้อีแม่